FRANKY ครับ FRANKY ทำอะไรครับ
ทาสีครับ
ทาสีอะไรครับ
สีไว้ครับ
โอ้ทาสีไว้เหรอพี่ทาเก่งไหม
เก่งครับ
โอ้เก่งมากเลยเหรอเก่งยังไง โอ้โหไหนยิ้มหวานนี่ <laughs> อ่ะทาต่อเลย โอ้โหทาเรียบๆนะครับ ทาเรียบๆนะเห็นไหมทาเรียบๆเอาเป็นดาวเรียบๆนะ นี่อันนี้ไม่เรียบเลยเอาตรงนี้ใหม่ เก่งมาก
ฝนตกแล้ว
ยัง เอาทาเร็ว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  <laughs> ทาเร็ว เฮ้ยฝนตกด้วยจริงๆด้วย ฝนตกจริงๆด้วย ฝนตกจริงด้วย เห็นไหมเมื่อกี้ทาสีฝนตกเลยเห็นไหม ใช่ไหมฝนตกจริงๆด้วย
ต้องไปอยู่ตอนแน่ๆเลย
ได้ทาสีต่อ
ทำไมมีสกปรกด้วยล่ะ
ไม่เป็นไรทาเร็วทาเร็ว